สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีตอนดึกๆนะคะ วันนี้ ขออัดวิดีโอนำเสนองานจก สิบห้า นิ้วนะคะ ซึ่งเป็น ลาย โบราณนะคะ โบราณนิยมเลยนะคะ แม่แม่ค้าถือว่าติดติดหนึ่งในสามลายโบราณนิยมนะคะ ก็คือลายเชียงแสนหงส์ดำ นะคะ เรามีเราเรามีลายเชียงแสนหงส์ดำที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนานะคะ แทบแทบทุกแทบทุก ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราสะสมไว้นะคะ ส่วนนี้ทั้งห้าผืนนะคะ ที่แม่ค้าถ่ายอยู่นะคะ จะเป็นงาน จกหงส์ดำสิบห้านิ้วค่ะพี่ๆ เป็นจกหงส์ดำสิบห้านิ้วที่ มีความอลังการ มีความโบราณ แล้วก็เราใส่ เราใส่ความโบราณ เราใส่ ต้นฉบับ เราใส่ ทุกอย่างที่เป็นหงส์ดำนะคะ พี่ๆได้ไปก็คือ จะเป็นงานที่ เราถือว่ามีคุณค่ามากๆนะคะ หนึ่งนะคะเชียงแสนหงส์ดำนะคะ ถ้าตามเอกลักษณ์นะคะ เชิงเขาจะเขาจะมีเชิงที่ที่ตัดตัดเป็นสีสันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแถบนะคะ หรือ เราเรียกว่าเล็บนะคะ เป็นสีอย่างนี้นะคะ ในการเล่นสีไกนะคะ อันนี้เราทำมาทุกผืนเลยนะคะ การเล่นไกตรงเชิงนะคะ ตรงเชิงจก สองก็คือหมายซิ่นนะคะสามนะคะ ถ้าเป็นหงส์ดำนะคะ หงส์ดำยอดนิยมก็คือเราจะต้องอ่าเก็บเก็บลายหงส์นะคะ ลายหลักตรงนี้ให้เป็นสีดำนะคะ ลายหลักนะคะ ตัวหงส์จะต้องเป็นหงส์ที่หันหน้าเข้าหากัน และมีตัวตัวนาคหรือว่าตัวนกนะคะ อยู่อยู่โซนด้านบนนะคะ เราเก็บรายละเอียดนะคะ ส่วนตัวหงส์ดำเชียงแสนทำไมทำไมทำไมมันถึงแม่ค้าถึงบอกว่ามันมีเยอะนะคะ จริงๆเขาเขาจะวัดที่ลายหลักอะค่ะ ลายหลักเป็นเชียงแสนเหมือนกัน หงส์ดำเหมือนกันหมดทุกทุกผืนเลยจะสังเกตนะคะ แต่ส่วนลายประกอบหรือรูปรูปเล่นน่ะ แต่ละจังหวัดแต่ละที่อย่างอย่างแพร่ก็มีนะคะ เชียงใหม่ก็มีนะคะ พะเยา อุตรดิตถ์นะคะ ทุกทุกทุกที่จะมีหงส์ดำที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ เราก็ได้เก็บ รายละเอียดของหงส์ดำนะคะ มาไว้ในร้านหมดนะคะอ่า นะคะ รุ่นนี้ หน้าร้านเราจะขายกันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รับชมผ่านวิดีโอนี้นะคะ ทางเพจแพรวพราวผ้าซิ่นตีนจก จัดราคาพิเศษให้พี่ๆเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาท จกใหญ่ สิบห้า นิ้ว แปดร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางนะคะพี่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดตามกด ซับสไครบ์ ทั้งช่องทางอ่า Facebook Fanpage นะคะ ช่อง YouTube นะคะ และ TikTok นะคะ สามารถติดต่อซื้อขายนะคะผ้าซิ่นตีนจกผลงานทอมือของช่างทอมือรองจังหวัดแพร่ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ